เดี๋ยวจะไป ดูรถคันหนึ่งนะพอดีเพิ่งลงขายไปนะฮะตอนนี้ จะเป็น จะถ่ายมาให้หมดเลย ไหนเนี่ยมีคันไหนอันนี้ เอฟ บี ขาวถ่ายไปแล้ว คันนี้อยู่นานแล้วนะกำลังหาฝาเคปล่าให้อยู่นะ เอฟ ดี นี้ก็รอเนื้อคู่นะฮะ สิบเอ็ด ศูนย์เก้า สิบสอง อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายคันนี้นะครับ ล้อ ซี อี สองแปด Vios สองพันสิบสี่ หกศูนย์เก้าหก กรุงเทพนะครับ ชุดแต่งแคส ก็จะเป็น Vios สิบสี่ นะครับทะเบียนภาษีเต็มนะ ชุดแต่งก็จะออกอวกาศนิดนึงนะฮะ ล้อ ซี อี สองแปด ขอบสิบห้า ยางโตโย ปีสิบเจ็ดนะแต่โตโยยิ่งเก่ายิ่งหนึบนะฮะ นั่นก็ใช้ได้อีกเป็นปีนะได้อยู่นะฮะปียันเก่าปีไปงั้นนะแต่ดอกก็ยังพอมีนะครับ ยางโตโยขึ้นชื่อนะครับเวลายิ่งเก่ายิ่งหนึบนะ treadwear เขาจะไม่ได้เยอะมากนะฮะ ดอกก็จะหมดไวนะฮะแล้วก็อันนี้มีชุดแต่งแคสคาร์ดนะรอบคัน ก็จะมีชุดแต่งรอบคันนะครับมีหางหลัง มีกล้องนะฮะชุดแต่งก็จะปิดหมดเลยนะธงท่อมองไม่เห็นเลยนะใครไปซื้อท่อใส่ได้เลย นะฮะจะให้ดูนะฮะ จี เก้า นะอันนี้ <coughs> มาดูนะครับ Vios หนึ่งจุด ห้า เจ นะครับเหมือนคันเทอร์โบลุกเลยนะนี้ข้างใน แต่บอดี้สวยจัดนะฮะ Vios รุ่นนี้นะจุดเด่นของมันเลยคือภายในนะฮะ ที่คอนโซลต่างๆนานาเนี่ยฮะ เป็นหนังนะ เป็นหนังพวงมาลัยสวยนะฮะเป็นหนัง กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ central lock กระจกพับมือนะแต่ว่าที่ขัดตาเลยก็จะมีตัวนี้นะฮะ ที่เป็นเอ่อ ปรับกระจกมองข้างนะยังใช้ เป็นโยกโยกอยู่นะ แต่ก็ดีครับเรากระจกมองข้าง นานๆเราจะปรับทีนะ ไมล์วิ่งมาสี่หมื่นหนึ่งนะครับ บอดี้สวยมากนะคันนี้คนดูรถของเราเนี่ย confirm มาเลยนะฮะว่าบอดี้สวยมาก ยอมรับเลยว่าสวยมากนะฮะไม่เคย คือไม่เคยมีเฉี่ยวชนเยอะเลยนะฮะมีแค่แบบว่าโดนอะไรถลอกนิดหน่อยนะ ใส่เอมีกล้องถอยหลังให้นะฮะบันทึกหน้าบันทึกหลังนะฮะ บันทึกหน้าบันทึกหลังแล้วก็ รถก็มีครบครับไฟ แอล อี ดี เปลี่ยนมาแล้วนะ นี่ฟึบ ไม่มีกระจกไฟกลางเก่งไม่มีนะ ตัว J แต่ว่า ได้คอนโซลหนังแมกกาไลท์หนัง เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ ก็นุ่มๆไปนะฮะ แล้วก็ยัง อยู่ในสภาพที่ดีนะ ยังไม่ได้ยับมากนะฮะ นี่เดี๋ยวเราจะมาดูนี่กันหน่อย นะฮะ พวงมาลัย Vios รุ่นนี้ผมชอบนะ มันจะหนักๆหน่อยนะ เวลาขับเร็วเนี่ยมันจะไม่ค่อยส่าย ลองใส่เกียร์ดูนะฮะ เป็นไงมั่ง นิ่งนะ แท่นเครื่องยังนิ่งนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า เจ เนี่ยขายไปหลายคันแล้วนะ ของทาง Best Car Center นะครับ ก่อนหน้านี้ก็เทอร์โบลุกส่งไปคันหนึ่งแล้วนะ อย่างนี้จะมาดูคันนี้นะฮะว่ารถสมบูรณ์อยู่ไหมนะฮะ เท่าที่ เบื้องต้นเนี่ยเครื่องเกียร์แท่นเครื่องยังแน่นนะ อืม เหยียบแบบ ขับแบบเกียร์ธรรมดาเกียร์ยังเปลี่ยน ตามตีนฉันอยู่นะ การที่เราขับรถนะครับเกียร์ออโต้ให้เหมือนเกียร์ธรรมดามันจะช่วย save เกียร์ด้วยนะฮะ ถ้าเราต้องการจะขับเร็วเนี่ยเวลาเราลากเกียร์ไปแล้วเราต้องการจะให้มันเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเราก็ผ่อนคันเร่งนะเกียร์ก็จะเข้าเกียร์สองก็จะเข้าเกียร์สามก็จะเข้า แล้วก็เกียร์ตรงนี้นะใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ L ก็คือเกียร์หนึ่งนะฮะสองก็คือเกียร์สอง D สามก็คือเกียร์สามนะฮะ เกียร์สี่คือเกียร์ D ธรรมดานะฮะ Vios รุ่นนี้ เฟืองท้ายก็จัดมาใกล้ๆเกียร์ธรรมดาเลยนะฉะนั้นเวลาขับหนึ่งร้อยยี่สิบรอบก็จะอยู่ประมาณ สามพัน นะ แต่ก็ยังประหยัดอยู่นะครับล่าสุดที่ผมขับไปเนี่ย อุทัยฮะสามร้อยโล ก็กินอยู่สิบสี่โลลิตรนะ สำหรับคนที่ไม่ชอบคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับคันนี้ก็จะ ร้องแบบนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวสักพักมันจะเงียบไปเอง ที่จะขับดูในนี้ก็คืออยากจะดูครับว่าช่วงล่างมันเงียบไหมนะรถที่ ขับเอ่อปีใหม่ๆบอดี้สวยๆแบบนี้ปกติ มันก็จะไม่มีอะไรมากครับ ถ้าเครื่องเกียร์สมบูรณ์เนี่ยผมก็จะดูเรื่องช่วงล่างนะ อัตราเร่งเบรก อันนี้มีแอร์แบ็กด้วยนะแอร์แบ็กคู่นะฮะ เอ บี เอส แอร์แบ็กคู่นะครับ หน้าจอไม่มีอะไรโชว์นะ ล่าสุดขับไปเนี่ยความเร็วเดินทางหนึ่งร้อยยี่สิบนี่ชิวๆนะครับ Vios สำหรับล้อสิบเจ็ดนะแต่คันนี้ล้อสิบห้าหน้ากว้างเจ็ดนิ้วครึ่งนะ ซี อี สองแปดเจ็ดนิ้วครึ่งนี่ก็ได้ยางหนึ่งเก้าห้าเลยนะ หนึ่งเก้าห้าห้าห้าสิบเจ็ดนะฮะ ไอหนึ่งเก้าห้าห้าห้าสิบห้า ก็จะ ทำให้พวงมาลัยหนักขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็เวลาเจอลมช้อนอะไรพวกนี้เราก็ยังบังคับพวงมาลัยได้โดยที่มันไม่ล่อนไปล่อนมานะ ข้อดีของ Vios ก็คือ ช็อตบล็อกถูกนะครับ หมื่นห้า หมื่นหนึ่งนะฮะ แล้วก็ถ้าใคร อยากจะได้รถประหยัดประหยัดเอาไปติดแก๊สอ่ะก็ แนะนำให้ไปเบิก เออแนะนำให้ซื้อ short block มานะครับ แล้วก็เอาฝาสูบของญี่ปุ่นน่ะ มาใส่ มันจะเป็นไฮดรอลิกวาล์วนะ ถ้าจะใช้แก๊ส ถ้าใช้น้ำมันก็อันนี้ของเดิมอยู่ได้นะฮะ แต่มันยังเป็นวาล์วธรรมดาอยู่นะฮะ ยังไม่ใช่ไฮดรอลิกวาล์ว เบรกดีครับ เบรกดี Vios เบรกดีทุกคันนะครับ รถเขาจะน้ำหนักไม่เยอะนะฮะ พื้นฐานรถมันมีเครื่องพันห้าเทอร์โบเอาง่ายๆ พอมีเครื่องพันห้าเทอร์โบเสร็จปุ๊บ แพลตฟอร์มมันเดียวกันครับ แต่ว่าเขาก็จะต่างกันเรื่องโช้ค โช้คจะเป็นของ ที อาร์ ดี อะไรพวกนี้ แต่ Vios Gen สาม รุ่นนี้ไม่มีตัวเทอร์โบนะ แต่ หนึ่ง เอ็น แซด เทอร์โบมันมี มันก็อยู่ใน body เดียวกันเนี่ยแหละครับ ยังไม่เคยเบรกจน เอ บี เอส ทำงานสักทีนะ ขับเร็วได้ช้าได้คันนี้เดิมจริงๆนะครับ เดิมจริงๆ ขาดท่ออย่างเดียวนะ ชุดแต่งมีแล้วสวยแล้วนะฮะ เงียบนะครับช่วงล่าง แอร์เย็นนะ แอร์เย็น เพลงก็เสียง เครื่องเสียงก็ถือว่าดีนะครับ Vios รุ่นนี้ให้มา แล้วก็คอนโซลก็ built-in มาเป็นหนังสวยๆเลยนะ ยังไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะ ใครได้ไปเอาไปเปลี่ยนเบาะผ้าใส่อ่ะ เออเอาไปเบาะผ้าไปเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงนะ ด้ายขาวแหละเข้ากับคอนโซลรถหน่อย สวยมากนะฮะ รุ่นนี้ก็ร้อยสิบแรงม้านะ จูนกล่องได้อะไรได้นะฮะ เติม อี ยี่สิบ ได้วิ่งสบายๆนะ สิบสี่โลลิตร สิบห้าโลลิตร ต่างจังหวัดได้ครับ สิบห้าโลลิตร เฮ้ยแต่ผมจับไปล่าสุดอะไม่รู้เติมไป เติมไปห้าร้อยอะมันสิบลิตรหน่อยๆ มันก็วิ่งได้อยู่สองเกือบเกือบสองร้อยโลนะ สองร้อยโลอ่ะ สิบลิตรอ่ะ ไม่รู้ครับตอนนี้ค่าน้ำมันมันตียากมากนะ จะคิดเป็นกิโลเท่าไหร่ Vios เนี่ยก็ต้องมีสองบาทกว่าแหละ จะได้คิดเป็นกี่โลลิตรอ่ะก็ สิบกว่าโลลิตรยี่เออสิบห้าโลลิตรสิบสี่โลลิตรเนี่ยถือว่าประหยัดนะ ได้ร้อยสิบห้ามันก็ยังคล่องตัวพิ้วๆนะ ไม่ได้แบกน้ำหนักมากนะครับ ล่าสุดคันเทอร์โบลุกเนี่ยผมลองขับไปกับล้อสิบเจ็ดนะ วิ่งได้ร้อยแปดสิบนะ ก็เดี๋ยว จะไอ้นี่ไป ก็เดี๋ยวจะทำการ คันนี้ยังไม่รู้ว่าใครจะได้ไปนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครได้ไปผมก็จะ ใครจะให้ไปส่งก็ได้นะอยากให้อยากจะลองฮะ Vios เดิมๆน้ำมันเนี่ย อี ยี่สิบ ผมเคยวิ่งได้ถึงสองร้อยนะ แต่น่าจะตัดอยู่ที่สองร้อยสิบหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละถ้าจำไม่ผิด Vios เครื่องเนี่ยฮะขับแอมเย็นครับ ขับได้เรื่อยๆนะฮะ ก็ฝากไว้นะเดี๋ยวจะให้ดูทรงรถนะก่อนเข้าจอด เกียร์ตึงอยู่นะ ช่วงล่างเงียบครับไม่เด้งด้วยนะคันนี้เอาไปโหลดจากทรงมานะฮะไม่เด้งนะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ขับสบายๆนะครับ ยังมีชุดแต่งก็ต้องระวังนิดนึงนะขึ้นลงบ้านอะไรพวกนี้รถบ้านใครสูงๆนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูทรงรถอีกที ก่อนจอด ดูซิมันเป็นยังไง อืม สวยๆนะ มันเดินดีจริงๆนะ ไฟตัดหมอกผมต่อให้แล้วนะตัว J จริงๆไม่มีนะนี่เขาใส่มา ไฟก็ล้างให้ใหม่นะครับสวยๆยางดอกยังมีนะ โตโยนี่ยางยิ่งเก่ายิ่งเหนือบใช้ไปเถอะ มีหางหลังสวยๆนะครับ มีกล้องถอยหลังนะ อ่านี่สวยๆเลยใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับอันนี้ผมก็จะถ่ายให้ลูกค้าผมที่สนใจดูก่อนนะ อุ้ย นี่ผม นี่มีพงมีไอ้นี่ด้วย พยางโตต้าตรงรุ่นด้วยนะฮะ ลองดูแล้วนะน้ำมันห้าร้อยวิ่งได้อยู่สองร้อยกว่าโลนะ คือห้าร้อยอ่ะ ถึงไอ้นี่เลย ถึงอุทัยเลย แต่ผมไปจอดนอนนะผมก็สตาร์ทไปด้วย มันก็เลยต้องเติมอีกสองร้อยให้ลูกค้าวันนั้นเข็มน้ำมันมันน่าจะไม่ค่อยได้เติมเยอะฮะมันก็เลยไอ้นี่ มันก็เลยขึ้นขึ้นลงลงแปลกๆมีอีกครับเดี๋ยววันนี้มีถ่ายลงให้อีกนะ อันนี้สำหรับลูกค้า ไอ้นี่ก่อนนะ ลูกค้าที่สนใจงั้นก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ